ฝันไป คงทำได้ทุกอย่าง โลกแห่งความ
พี่เมย์ ลองชุดพี่ล่า 11 โมงนะจะไปเปล่า
เฮ้ย ฉันขอติดรถไปด้วยดิ ฉันก็มีนัดกับเจ้าของค่ายเทป 11 โมงเหมือนกัน
มาดิ แล้วจะลองไหมชุดนะ
เฮ้ยมาแล้วโอ้โหก็จำไม่ได้ว่าเขาบอกให้เอารองเท้าสีอะไรไปอ่ะ
อ้าวตายสิ ไปเผื่อไหม
สาวสาวไปเปิดประตูหน่อยสิ
เฮ้ยได้
โอ้ย
ก็ไม่ต้องแต่แค่ลองชุด
มาแล้วค่ะ
เหรอจะเดินเท้าเปล่าหรือคน
สวัสดีค่ะ
พี่บา ตายแล้วมาได้ไงเนี่ย นี่แนะนำเพื่อนก่อน ทุกคนนี่คือเพื่อนฉันเองพี่บา พี่บานี่เป็นซุปเปอร์อดีตซูเปอร์โมเดลแล้วก็ใครเป็นตัวจริงในวงการนะต้องรู้จักพี่บาทุกคน
อ้าวพี่บาค่ะสวัสดีค่ะน้องหนูค่ะตอนนี้เป็น makeup artist มือหนึ่งเลยค่ะชอบพี่บามากๆติดตามมากๆขอกอดหน่อยนึงนะโหยอยากแต่งหน้าพี่บามากชื่นชมมาก
บาร์ไหนเนี่ยไม่เห็นรู้จักเลย
โอ้โห ขอวันนี้ขอแต่งหน้านะ
มีธุระอะไรกับเมย์เปล่าจ๊ะ
ก็มีนิดหน่อยอะจ๊ะคือไอ้ผัวฝรั่งอะ มาฟ้องหย่าพี่ แล้วก็แฉดหัวพี่ออกจากบ้านด้วย คือ แม่ช่วยหางานเดินแบบพี่หน่อยนะ แต่พี่ก็กลัวว่าจะไม่มีใครจ้างพี่เหมือนกันเพราะพี่ก็แก่แล้วอะ
แก่ตรงไหนไหนดูซิโถก็ แหม body ก็เพละไปนิดนึงแล้วมีริ้วรอยเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเองไม่เห็นแก่ตรงไหนเลย
โอ้นั่นแหละความหมายของคำว่าแก่
นึกออกแล้ววันนี้พี่บาก็ไปกับเมย์อะเพราะวันนี้เมย์จะต้องไปลองชุดของพี่ล่าแล้วเดี๋ยวเมย์คุยกับพี่ล่าให้เองนะนี่เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
เฮ้ยเมย์จะไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
มาเร็ว นี่สรุปว่าฉันต้องซื้อเครื่องครัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เฮียดูวิดีโอที่หนูส่งมาแล้ว หนูกล้ามาก กล้ามากจริงๆเฮียยังไม่เคยเห็นใครที่กล้าเท่าหนูมาก่อนเลย หนูกล้าสุดๆนี่เฮียชมจริงๆเลยนะนี่
หนูชักไม่ค่อยแน่ใจแล้วค่ะเฮียชมหนูจริงๆใช่ไหมคะเนี่ย
ก็ชมจริงๆนะสิ แต่ถามนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
ทำไมถึงอยากจะมาเข้าวงการเนี่ยลูก
หนูชอบร้องเพลงค่ะ
แค่นี้เหรอ
ต้องมีอย่างอื่นด้วยเหรอคะ
เอา หนูไม่เคยเห็นนักร้องดังๆที่เขาให้สัมภาษณ์เหรอ บางคนเข้าวงการนี้บอกว่าเพราะอยากจะมาพัฒนาวงการเพลง บางคนก็บอกว่า เพราะมีแรงผลักดันภายใน บางคนก็บอกว่าเพราะมีผู้ชักนำหนูมีไหม
ฮะมีค่ะ
นั่นไง
<laughs> คุณยายค่ะ คุณยายสาวนี่นะคะร้องเพลงกล่อมสาวตั้งแต่ยังแบเบาะเลยนะคะเฮียไม่เชื่อแน่ๆว่าสาวเนี่ยนะคะร้องเพลงได้ตั้งแต่ยังเดินไม่ได้เลยนะคะเฮีย
จริงอ่ะ
จริงสิคะ แต่ว่าก็ร้องไม่ค่อยเป็นเพลงหรอกค่ะ
อ๋อ
โอ้โหเฮียตอนนั้นสาวยังเด็กอยู่นี่คะ แต่เฮียรู้ไหมคะสำหรับสาวเนี่ยนะคะ การเป็นนักร้องเนี่ยคือความฝันสูงสุดในชีวิตของสาวเลยค่ะ
ใครที่มาหาเฮียนะ ก็พูดแบบหนูทั้งนั้น
หมายความว่า เฮียจะไม่ช่วยหนูเหรอคะ
เฮียนะ ให้โอกาสกับคนที่ตั้งใจจริงเสมอเลย แต่หนทางการเป็นนักร้องเนี่ย มันยากลำบากนักนะ
ยากแค่ไหนอะสาวก็พร้อมค่ะ
ดีมาก แต่เฮียขออะไรอย่างได้ไหม
เฮียจะขออะไรเหรอคะ
หนูให้เฮียได้ไหมล่ะ
คุณเมย์เขาจะรู้ไหมเนี่ย ว่าจอนรออยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่ยอมมาออกมาเดินแบบสักทีเลยอ่ะ
นี่ตกลงว่าพี่จอนตัดสินใจแล้วใช่ไหมเนี่ยที่จะบอกคุณเมย์ว่าพี่หน้าตาไม่เหมือนในรูปที่ส่งมาให้เขาอะ
ความจริงมันก็เป็นความจริงมันยังค่ำสักวันหนึ่งเนี่ยคุณเมย์ก็ต้องรู้ว่ารูปที่ฉันส่งไปเนี่ยไม่ใช่ตัวฉัน เพราะฉะนั้นฉันบอกไปเลยดีกว่า ถ้าคุณเมย์จะโกรธฉันจะเกลียดฉันจะด่าฉันจะไม่พูดกับฉันจะ โอ้ย เฮ้ยไม่บอกดีกว่าเฮ้ยกลับเถอะ
น่ะ
กลับเถอะเดี๋ยวเห็น
เฮ้ยบอกความจริงไปเลยพี่ บางทีอะคุณเมย์เขาอาจจะไม่ได้ชอบคนที่หน้าตาก็ได้นะ
นี่แกชมฉันว่าจิตใจฉันดีใช่ไหม แหม ดีดีดี
ดีใจจังเลยที่ได้เจอกับพี่บานี่นะฮะ โอ้โห นางแบบชื่อดัง ยังอยู่อีกเหรอนี่ โอ้ยดีใจจังเลยได้เจอตัวเป็นๆล่าตื้นตันมากนี่ถ้าล่าเกิดทันนะเราคงได้ร่วมงานกันค่ะ
อ๋อ นี่ไง perfect เลย พี่ล่ารู้เปล่าว่าพี่บาเนี่ยเขาเพิ่งเลิกกับสามีก็เลยมาเมืองไทยก็นี่ไงก็ให้พี่บาเดินแบบวันนี้เลยสิแฟชั่นโชว์ของพี่ล่ะนะนะเมย์ขอเถอะนะพี่นะ
อ๋อผัวอย่าอ๋อได้สิคะ ดินดีมากที่ได้ร่วมงานกับพี่บาฮะ
ขอบคุณน้องล่ามากเลยนะคะที่ให้โอกาสพี่อ่ะขอบคุณค่ะ พี่จะได้ให้สุดสีทาง
ค่ะเชิญค่ะ นี่คิดยังไงฮะที่พี่บามาเดินแบบให้พี่เนี่ยฮะหุ่นเสียหมดแล้วขนาดเนี้ย
อ้าว แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ปฏิเสธล่ะ
ก็พี่ไม่ใช่คนเลวที่จะปฏิเสธใครนี่ อันนี้ก็แล้วกันนึกออกแล้ว เมย์นะไปปฏิเสธแทนพี่
อ้าว
อย่าไม่ต้องอ้าวเลยเพราะว่าเมย์เป็นคนชวนพี่บามาเมย์ต้องจัดการให้พี่
ก็
ค่ะ
พี่ขอบใจจาก thank you มาเลยนะจ๊ะค่ะทำให้พี่ซาบซึ้งใจมากเลยเมย์
โอ้ไม่เป็นไร
ใจนะจ๊ะ
ไปเลยไปหยุดต่อมสติแตกของพี่บานี้ก่อนที่เรื่องมันจะเลยเถิดไปกว่านี้นะ
โอ้ยเขาดีใจมากเลย
ไปเดี๋ยวจะไปไม่ไป
พี่จอน พี่รีบไปบอกความจริงกับเขาก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายกว่านี้ดีกว่านะเนี่ย
เฮ้ย
ทำไม
จะดีเหรอวะ
มันนี่ ไม่กล้าเดี๋ยวผมจับให้
คุณเมย์ที่รัก ยังไม่เตรียมตัวพูดทำไมเรียกทำไมเฮ้ยเราเตรียมตัวก่อน
ทำไมฝุ่นมันถึงได้เยอะอย่างนี้นะมีทุกวันทุกวัน
พี่หลวยคะพี่หลวย ผู้จัดการค่ายเทปที่เขาเรียกสาวเข้าไปคุยอ่ะเขา
ปล้ำคุณสาว
โอ๊ยไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ว้า แย่จัง อ๋อ พี่หลวยหมายความว่าแย่จังเลยอะค่ะที่พี่หลวยคิดผิดนะคะ ตกลงเขาทำอะไรคะ
เขาหาว่าสาวผอมไปอะค่ะเขาบอกว่าถ้าสาวอยากออกเทปอะสาวต้องอ้วนกว่านี้อะค่ะพี่หลวย
ว้าว นี่มันถึงยุคสมัยของผู้ที่มีน้ำมีนวลแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่และแฟนเพลง
พี่หลวยคะเขาบอกว่าให้สาวเพิ่มแค่2 โลอะค่ะไม่ใช่20 โลแบบนี้ค่ะ2 โลเองค่ะ
งั้นนะคะคุณสาวเนี่ยจะต้องทานอาหารเยอะๆค่ะแล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ เรื่องนี้พี่หลวยช่วยได้ค่ะเพราะว่าพี่หลวยเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำเลยค่ะ
โอ้ยดีจังเลยค่ะยังไงอะคะ
เริ่มจากท่านี้นะคะ
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 เฮ้ย
อุ้ย มันต้องนานขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เปล่าค่ะ แต่มันลุกไม่ขึ้น ช่วยแกะหน่อยสิคะ
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวนะคะ1 2 3เอ้ย
โอ๊ย
อยากฟังหรอ พี่บาคะ ถามอะไรหน่อยสิคะคือ พี่บาเคยรู้สึกว่าตัวพี่ไม่เหมาะกับการเป็นนางแบบบ้างไหมคะ
เมย์ก็คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ พี่ก็ว่าแฟชั่นชุดเนี้ย มันไม่ค่อยเหมาะกับพี่สักเท่าไหร่เลยนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเมย์มันมีงานเดียวก็เดินไปก่อนก็แล้วกัน แล้วเมย์ก็หางานใหม่ให้พี่แล้วกันนะ
ค่ะ งั้น ถามอีกคำถามหนึ่งนะคะคือพี่รู้สึกไหมคะว่า นางแบบสมัยนี้เขาอายุน้อยทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ อายุน้อยเกินไปประสบการณ์ก็ยังน้อยเมย์ว่ามา
ยังไงดีวะเนี่ย บอกเลยแล้วกันว่า พี่บาคะคือพี่ล่าเขาให้เมย์มาบอกพี่ว่าเขาไม่อยากให้พี่เดินแล้วค่ะ
จริงเหรอ แหม ล้อเล่นกับพี่อย่างนี้อีกแล้วเหรอเมย์ แสดงละครเก่งนะเราอ่ะ
ไม่ค่ะนี่คือเมย์พูดจริงนะคะไม่ได้ล้อเล่นเลยค่ะ
แน่ ยังจะล้อพี่เล่นอีกไม่เอาแล้วล่ะ พี่ไปดูชุดดีกว่า
เอ๊ะ บอกพี่บาแล้วใช่ไหม
บอกอะไรเล่า อุ้ยนี่พี่ล่าจะให้เมย์บอกพี่บาว่าพี่ไม่ต้องการให้เขาเดินเพราะว่าเขาแก่แล้วอ้วนเหรอเมย์ทำไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอกเมย์ ที่จริงแล้วพี่ก็ควรจะยอมรับความจริงเองนั่นแหละนะ
ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะพี่ว่านะนางแบบทุกคนนะก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจสำหรับวันนี้กันทั้งนั้นแหละ เออเมย์ ไปลองชุดดีกว่านะดูซิชุดสวยไหมชุดนี้นะพี่พิถีพิถันตัดให้เป็นพิเศษเฉพาะสำหรับเมย์เลยนะคนรูปร่างสวยๆอย่างเมย์ต้องใส่สวยแน่ๆเลยจ้ะอ่ะ
พี่จอน
อะไร
ผมว่าคุณเมย์เขาแต่งตัวอยู่ข้างหลังอะ
รู้ทำไมอะ
นี่พี่กลัวอะไรเรา คนโทรคุยกันถูกคอทุกวัน เขาไม่โกรธพี่หรอกพี่เชื่อผมลุยเลยดีกว่า
แต่ ฉันยังไม่กล้า
เอางี้ เดี๋ยวผมจะสอนพี่ดูนะวิธีพิชิตใจสาว ระดับอาจารย์เดี๋ยวคอยดูเนียนๆ
จะไหวเหรอเอาเจ๋งๆเลย
น้องครับ โทษนะฮะ ไม่ทราบวันนี้มีใครไปส่งบ้านเราหรือยังเลย
ยังค่ะ
ไปเลยป้าเรียกมอไซค์วินปากซอยไปเลย มันนั่งทำไมตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
นี่ถ้าแกจีบติดนะฉันว่าออกลูกเป็นไข่แน่ๆเลย นี่ดู มาแล้วความฮึดมาแล้วความฮึดคุณเมย์อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
นู่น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 ห้องแต่งตัว
สวย
อ้าวเฮ้ยไปไหนพี่ ทางนี้
อุ้ย ทำยังไงดีเนี่ยทำไมมันใส่ไม่ได้อะ ตายแล้ว นี่ฉันอ้วนขึ้นเหรอเนี่ยตายแล้วถ้าพี่ล่าเขารู้นะอุ้ยหมดกันแน่อนาคตฉันเดินแบบโอ้
สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
ไอ้โรคจิต
คุณเมย์ คุณเมย์ ฟังผมก่อน
นี่
อย่าเข้าใจผิด
ไอ้โรคจิตน้อยทำอย่างนี้ได้ไงเหรอ
นั่นน่ะสิ โรคจิต หน้าตาก็ดีอ่ะไม่น่าโรคจิตเลยอ่ะ
โรคจิตเฮ้ยน้องมันมากี่คนเนี่ยมันมากี่คนในโรคจิตเนี่ย
คนเดียวแน่ๆเลยอย่างเงี้ย
เอ้ยมุงอะไรกันไม่ได้มอเตอร์ไซค์ล้มนะ
อ๋อเหรอไม่ได้มอเตอร์ไซค์ล้มเหรอเฮ้ยดูโทรศัพท์มาหน่อยดิว่ามันถ่ายรูปใต้กระโปรงใครไว้หรือเปล่า
ไม่มี
ฉันนุ่งกระโปรงด้วยอ่ะเฮ้ยระวัง
ไม่มีผมเลือกด้วยเลือกถ่ายไม่มี
ปฏิเสธเก่งนักนะปฏิเสธเก่งนักนะอย่างเงี้ยจะไปส่งยามเลยดีไหม
ไม่ดีครับไม่ดีครับไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีครับ
ไม่ดีใช่ไหมไม่ดีงั้นก็ ไม่ส่งยามแล้วเนาะ ส่งตำรวจเลยดีไหม จับไปเลย
จัดการไปสิไอ้จิตคนใกล้ไปลูก
เฮ้ยไอ้โมแรงอีกนิดที่แขนหักแล้วเว้ย เนียนไปเปล่า
ไปไอ้โรคจิต
พวกเราหมดเรื่องหมดราวแล้วนะแยกย้ายกันไปทำงานได้ปะไปลองชุดไปแต่งหน้าไป
ไปแต่งหน้าต่อ
เอาหนูเมย์จ้า ไม่มีอะไรแล้วนะไม่ต้องตกใจนะถ้าเป็นไงชุดสวยไหม
ค่ะสวยค่ะสวยมากแต่ว่าเมย์ไม่มีอารมณ์ลองชุดแล้วค่ะไว้ค่อยมาวันอื่นนะคะ สวยแล้วเนี่ยอ้วนขึ้นทำยังไงดีอะ
ฝันไป คงทำได้ทุกอย่าง